สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ขอแนะนำล่วงหน้านะครับ หนังสือใหม่ที่ ใกล้ออกนะฮะ ดีมากครับ โคตรดีเลยตรงนี้ ดีใจนะที่ ถูกแปลเป็นภาษาไทยสักทีนะฮะ เตรียมตังค์ซื้อได้เลยครับนะฮะโดยเฉพาะคนที่สนใจ เรื่องราวของ volume นะครับ การประยุกต์ใช้งาน volume แบบ แบบมืออาชีพก็ทำยังไงครับเล่มนี้ Trade Like an O'Neil Disciple นะฮะ How we made นะฮะ uh, eighteen thousand uh, in the stock market นะครับ ทำกำไรได้ถึง หมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับในตลาดนะครับ ก็โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบ เด้งนะฮะ กำไร หนึ่งร้อยแปดสิบ เด้งทำยังไงนะฮะเล่มนี้ เตรียมตังค์ซื้อได้เลยครับ เป็นของ investing นะฮะ ผมไปเจอมานะ เป็นบทความนะของเพจ investing dot in dot th นะครับ ก็เขาก็มีเขียนบทความนะ ล่าสุดก็มีการเริ่มแล้วครับ เริ่มมีการปล่อยนะฮะ ปล่อยแนวคิดที่ได้จากเล่มนี้นะฮะ Trade Like an O'Neil Disciple นะฮะ ผมไปเจอตอนแรกก็อ่านเนี่ยเขาแนะนำเฉยหรือเปล่า แล้วก็ไปสะดุดนะฮะ เตรียมพบกับ Trade Like an O'Neil Disciple เวอร์ชันภาษาไทยเร็วๆนี้ โอ้โห ขนลุกขนลุกเล่มนี้ ดียังไงครับ ดูกันนะ อย่างแรกนะ เหตุผลแรกคือ ผมได้แรงบันดาลใจจากเล่มนี้สูงมากครับนะฮะ เป็น inspiration หนึ่งของผมเลยนะฮะ นี่ครับ เออถ้าจะให้ผม อธิบายความเป็นเล่มนี้นะ มันจะมีความเป็น How to Make Money Stock นะฮะ หุ้นหนังสือ CANSLIM เนี่ย บวกกับ Think and Trade Like a Champion นะครับ แล้วก็บวกกับ A Complete Guide Volume Price Analysis นะครับ เล่มเดียวนี่นะ เอาสามเล่มมารวมกันครับ เอาแบบ ที่ เจ๋งๆมารวมกันนะ เอาที่มันเป็นแบบเรียกว่าเป็น เป็นแก่นเอาไปใช้งานจริงพูดง่ายๆนะ เป็นเอาเอาเอาความรู้เอาข้อมูลเอาไปใช้งานจริงครับ ได้เล่มนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่ง แตกต่างนะครับ แตกต่างจาก Think and Trade Like Champion แล้วก็ How to Make Money Stock นะ คือด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยคุณกิลมอเรเลสกับดรคริสเคเชอร์เนี่ยอ่านไม่ผิดนะ เป็นลูกศิษย์ของปู่โอนิลนะฮะ เขาก็ทำงานด้วยกันแหละ แล้วก็รู้สึกจะบริหารจัดการ กองทุนของปู่นิวนะ เขาเรียนรู้จากปู่นิวครับ แล้วก็ สร้างรอยเท้าของตัวเองครับ สำคัญนะ ถ้าคุณอ่านแล้วคุณลองลองจับนะครับ ลองจับลองเรียกว่า แยกแยะนะ แยกแยะความเหมือนความต่างนะ คุณจะเห็นเลยว่าเออเนี่ย ความรู้เดียวกันนะครับ แต่ คนเรียนนั้น เราจำเป็นจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้ ให้เหมาะกับจริตตัวเองครับ คุณ กิลโมเรเลสเนี่ยนะ ผมตาม Twitter แกนะ แกเป็นคนที่ ชอบซื้อแบบรับมีดเว้ย มันจะมีเนี่ยนะนะมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่เป็น นี่เป็นสรุปนะครับ สรุปที่เป็นไฮไลท์เล่มนี้นะฮะก็บอกว่า เขาจะสรุปครับ summary นะ O'Neill Method ครับเนี่ยสรุปเนี่ย method จากเล่มนี้ฮะ แล้วก็สรุปครับว่าเทคนิค ที่เขาเรียนรู้จากปู่นิวแล้วเอาไปต่อยอดเองเป็นยังไงครับ แค่นี้ก็เจ๋งนะ <laughs> เขาได้ไปเรียกว่าไปลงลึกเกี่ยวกับ Pocket Pivot ครับนะหรือว่า Pocket Pivot ใช่ไหมอันอะไรไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ย Pocket Pivot เนี่ยครับ Bible Gap Up ครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบพี่มาร์คนะครับ แกไม่ชอบซื้อแบบราคาเปิด gap นะครับ แต่ สองคนเนี่ยเขาซื้อตอนเปิด gap ครับ โอ้แค่นี้ก็เจ๋งนะ Pocket Pivot เนี่ยคือซื้อก่อนที่ราคาจะ break out ฮะ ด้วยการดู volume นะฮะ อันนี้ก็เด็ดนะฮะ Seven Week Sell Rule ครับ ก็เป็นคล้ายๆกับของปู่โอนิวนะฮะ คือว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาก็ดูโมเมนตัมแล้วก็ทนถือวันนี้นะฮะจำไม่ผิดผมลืมแล้ว ผมเคยทำสรุปไว้ นานแล้วนะฮะ แล้วก็ รีวิวครับผลงานตัวเองนะ ที่เอาเคยทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ มีตัวอย่าง กราฟนะฮะ เยอะมากครับ ตัวอย่าง หุ้นที่มันเป็น กราฟหุ้นของอเมริกานะ ที่มันทำแบบเนี้ย Pocket Pivot นะฮะ แล้วก็ตัวอย่างของ Bible Gap Up นะฮะ แล้วก็เป็น F A Q นะครับ เอฟ เอ คิว นะฮะ เกี่ยวกับ ตอนที่ท้ายเล่มนะวันนี้นะฮะ อีกอันนึงที่ผมว่าน่าสนใจคือ มันจะมีคำหนึ่งที่ผู้เขียนเขาใช้คือ volume dry up นะฮะ หรือว่า voodoo ครับ voodoo คือนะฮะ มัน มันอ่าเดี๋ยว shorten shorten จากคำว่า volume dry up คือว่า ราคามันพักตัวครับ ถ้าพักตัว volume จะเล็กจะแห้งมากครับ แห้งมากแล้ว ถึงเวลาหนึ่งนะฮะ ถ้ามันจะวิ่งขึ้นนะ volume จะเข้าครับ พวกเนี้ย ที่ผมเห็นชัดนะ เห็นบ่อยคือ หุ้นปั่นฮะ หุ้นปั่น ล่าสุดนี่คือ เอ็ม จี ไอ ครับ คุณดูนะ เอ็ม จี ไอ นะ Volume Dry Up แบบนี้เลยฮะ แบบที่ Trade Like an O'Neil Disciple บอกเลยนะฮะ เป๊ะนะครับ แต่ผมก็ลืมแล้วผมไม่ได้ใช้ผมกลัว <laughs> นี่สื่อความหมายว่าอะไรครับ คือความรู้อะ ถ้าเราไม่ใช้งานนะ เราก็จะลืมครับ และที่สำคัญนะครับทำไม ทำไมเซียน และนักเทรดสำเร็จนั้นเขาจึงแนะนำให้เรา โฟกัสที่ setup เดียวหรือสอง setup เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราใช้บ่อยเนี่ย เราจะมีเลเซอร์ครับ มันเรียกว่า laser eye นะ จับมองสแกนปั๊บเดี๋ยวก็เห็นครับนะ มองด้วยตาปั๊บเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ถ้าคุณมี setup เป็นสิบนะ ยากครับ คุณจะหลง คือมนุษย์เราอ่ะ มันจะ multitask ไม่ได้ครับ เราจะ single task นะฮะ งานสองงานนี่แหละ มากสุดครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราโฟกัสที่ setup เดียวหรือสอง setup เนี่ย ง่ายครับต่อการมองเห็นเพราะว่าเรามีความเข้มข้นนะครับ เลือกเอาครับนะฮะ จริงๆในเล่มนี้มันก็จะมี มีหน้าเทรดนะ setup มี Pocket Pivot Buy Point นะฮะ Buyer Gap Up นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อเอ่อ Check out นะ Check out คือว่าเขาจะเรียกอย่างผมเขามีศัพท์ของเขานะ เป็นลักษณะของ ของมันคล้ายกับ Double Bottom ครับ ที่เขาซื้อตอนที่ ราคามันหลุด low low ล่าสุดครับ แล้วก็ เป็นการเขย่านะเขาดีดกลับครับเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ท่าเนี่ย คุณกิลมอราเลสใช้บ่อยมากครับ ถ้าคุณตาม Twitter แกนะ จะมีแกจะบอกว่าเนี่ย นี่ไง นี่ไง แบบเนี้ย เป็นจุดซื้อของเขา แล้วก็เขาก็จะเอามาอวดตลอดครับเนี่ย ซึ่งอย่างที่บอกไปนะ คือ การที่เราจะทำงานเราต้องเลือกโฟกัสครับ เลือกแล้วว่าจะใช้แค่หน้าเทรดเนี้ย สักหนึ่งสักหนึ่งสองอันพอครับ เราจะเห็นและเราจะมั่นใจครับ คือการเทรดจริงอ่ะ มันจะมีถ้าตลาดดีนะโอ้มันจะมีหน้าเทรดในแบบที่ ให้เราเห็นมากมายครับ หุ้นวิ่งขึ้นนะ เป็นโอ้เป็นสิบนะฮะ ไม่ทันหรอก เราไม่ทันทุก ทุกตัวหรอกครับ ดังนั้นเราต้องเลือกว่าตัวไหนที่ ที่เรารู้สึกสบายใจกับมัน และเรามั่นใจกับมัน นี่จึงไม่แปลกใจทำไม เซียนจึงเลือกที่จะ เชี่ยวชาญ เฉพาะ หนึ่งหน้าเทรดหรือสองหน้าเทรดเท่านั้นครับ เพราะว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เราต้องเลือกครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะฮะ ต่อมาครับ เล่มนี้เนี่ยนะ คือผู้เขียนคุณกิลมอราเลสเนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบเล่มนี้มากครับนะ คือเขาชอบเล่มเนี้ย How to Make Money in Stock แล้วก็ ปู่นิวเองเขาก็พูดถึงเรื่อง Volume นะ เขาก็น่าจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะ จากเนี้ย คุณแอนนาคูลิงนะฮะ A Complete Guide to Volume Price Analysis เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของเอ่อ แท่งเทียนนะแท่งเทียนกับ volume นะครับที่มัน ตั้งอยู่บน Wyckoff Cycle ครับ Wyckoff ครับเล่มเนี้ยพูดถึง Wyckoff กับ Volume นะฮะ และคุณกิลมอเรสก็เอาเอามาใช้เหมือนกับแรงบันดาลใจนะเอามาใช้ในการดู ลักษณะ Volume ครับไม่ว่าจะเป็น Volume Dry Up ก็ตาม Volume ที่เป็นลักษณะ Accumulation Volume ที่เป็นลักษณะของ uh, uh, Distribution นะที่อยู่โซนบนอย่างเงี้ยเขาจะมีบอก บอกมาเลยนะเล่มนี้นะ ดีมากครับ บอกอีกทีว่าดีมากครับ <laughs> ดีมาก ดีใจนะที่ยังมีการ สามารถแปลเป็นไทยได้และผมมั่นใจว่าน่าจะ best seller นะฮะเล่มนี้ออกมานะ ผมฟันธงแบบไม่ไม่ขายหน้าเลยไม่ไม่ไม่กลัวเสียหน้าแล้ว best seller ระดับเดียวกับนี่ครับ Think and Trade Like Champion นะผมว่าระดับเดียวกันเลย แต่ ต้องบอกนิดนึงว่านะสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่าแฟนคลับเซียวน่าจะ เป็นมือระดับกลางนะคือ สิ่งที่เขานำเสนอลงในหนังสือนะ ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเสมอนะว่า มันก็เพียงแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ถ้าเราบริหารการเทรดได้ดีนะครับ ผมไม่แน่ใจผมจริงๆผมผมทำเล่มนี้มา ผมเคยอ่านเล่มนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเป็นมือใหม่นะ ผมโฟกัสเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าเทรดครับส่วนที่เป็น เทคนิคนะการ ระบุจุดซื้อครับ แล้วผมก็ไม่ได้อ่านนานละ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งเล่มเนี่ยเขามีการพูดถึงการบริหารการเทรดหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงแต่ว่า สำหรับผมนะมือใหม่นะที่กำลังร้อนวิชานะ อยากหาเคล็ดลับ อยากหา Holy Grail นะเล่มนี้โอ้โหฮะ สร้างความฮือฮาคุณแน่นอนครับ คุณจะได้ของได้เหมือนกับ ไอเดียใหม่ๆนะไปใช้การเทรด อย่างแบบ เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจนะ จริงๆนั้นเนี่ย ต้องบอกเสมอว่านะความแม่นยำมันไม่สูงก็ ทั่วๆไปนะเล่มนี้เหมือนกันนะ วี ซี พี พี่มาร์กเองก็ไม่แม่นยำตลอดเวลาครับนะฮะก็โดยเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับวิเดนเดนของปูนี้ก็เหมือนกันครับแม่นยำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ดังนั้นเนี่ยเล่มนี้เหมือนกันนะแม่นยำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรา เข้าใจว่าเนี่ยแก่นการเทรดจริงๆนะไม่ใช่ entry นะฮะแต่มันเป็นเรื่องการบริหารการเทรดครับนะฮะ trading management ครับบริหารการเทรดครับว่าเออเนี่ย กฎทองคำการเทรดนะก็คืออะไรครับ ถ้า คุณคิดผิด เสียให้น้อยครับ ถ้าคิดถูก ได้ให้เยอะครับ Cut your loss short Let your profit run ครับ ทีนี้ครับคุณจะใช้งานเล่มนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ที่สำคัญนะย้ำอีกครั้งว่า หน้าเทรดนั้นอย่าเก่งเยอะ คุณศึกษาเขาได้ครับเขามีหลายหน้าเทรดแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ จำไปใช้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง หน้าเทรดนะแล้วใช้ให้จริงจังครับรับรองว่า เล่มนี้ จะช่วยคุณเนี่ย ปั้นพอร์ตโตได้ในระดับที่ ผมว่าอาจไม่ถึงเขาหรอกนะฮะคือระดับหนึ่งร้อยแปดสิบเด้งก็เกินไปนะฮะสัก สักเด้งสองเด้งก็ น่าจะพอไหวนะครับถ้าคุณเชี่ยวชาญมากพอและจริงจังนะครับ ก็แนะนำครับรอยนะ เก็บตังค์รอซื้อเลยครับผมเดาราคานะอันนี้ผมคิดว่านะวันนี้วันนี้ ไม่ไม่เกินไม่ไม่เกินสามไม่เกินสี่ร้อยครับประมาณนี้นะผมเดานะ ประมาณสักสองร้อยประมาณสาม สามร้อยบวกลบฮะสามร้อยบวกบวกพวกนี้แหละแต่ไม่ถึงสี่ร้อยนะผมเดานะ คุ้มครับคุ้มแน่นอนแบบนี้นะฮะรอได้เลยนะฮะเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ